วงการยกหน้าปี สองพันยี่สิบห้า ต้องสั่นสะเทือน เพราะคุณหมอจะมาจัดอันดับที่สุดของหัตถการยกหน้า อันไหนดีทำแล้วเลิศได้ไปต่อ อันไหนบงเสียเงินเปล่าต้องตัดทิ้ง วันนี้คุณหมอเฟิร์นจะมาตอบแบบจริงใจ no sponsor ไปฟังกันเลยค่ะ คือวันนี้นะคะจะมาบอกว่าหัตถการอะไรนะคะ ที่สามารถยกหน้าได้บ้าง เพราะบางคนคิดแค่ว่าเฮ้ยฟิลเลอร์กับเครื่องยกกระชับเท่านั้น แต่จริง ๆ แล้วนะคะ คุณหมอแอบกระซิบมาว่ามันมีมากกว่านั้นค่ะ วันนี้คุณหมอจะมาตอบนะคะ ว่าอันไหนควร อันไหนบ้ง อันไหนดี อันไหนปังนะคะ ไม่มีการตลาด no spon ร้อยเปอร์เซ็นต์
อันนี้ขอแบบความจริง
จริง ๆ เพราะว่าเราจะมาพูดถึง Product ทุกตัวเลยนะคะว่าเครื่องยกกระชับเป็นยังไง ฟิลเลอร์เป็นยังไง โบท็อกเป็นยังไง bio เป็นยังไง ร้อยไหมเป็นยังไงนะคะ มาฟังคุณหมอกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอเฟิร์นนะคะ เป็นหมอ full time อยู่ที่ GangnamClinic ค่ะ
หัตถการยกหน้าเนี่ยคืออะไรคะคุณหมอ
หัตถการยกหน้านะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวดหมู่ช่วยในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะทำให้ผิวเนี่ยมีความ firm ความแน่นขึ้นทำให้ดูกระชับขึ้น แล้วก็หน้าก็จะมีความยกแล้วก็ดูลิฟต์ขึ้นค่ะ ปัจจุบันเนี่ยที่นิยมมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่ค่ะ เวลาเราอายุเพิ่มขึ้นค่ะคอลลาเจนภายใต้ผิวหนังเราก็จะเสื่อมลงทำให้เกิดการหย่อนคล้อยทำให้ดูมีร่องแก้มร่องน้ำหมากใบหน้าดูหย่อนคล้อย เพราะฉะนั้นอันดับต้นๆเลยที่คนไข้เข้ามาปรึกษาในคลินิกก็คือจะเป็นเกี่ยวกับหัตถการยกกระชับหรือว่ายกหน้าอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมค่ะคุณหมอแล้วหัตถการยกหน้าค่ะที่ได้รับความนิยมปัจจุบันนะมีอะไรบ้างคะ
ถ้าเกิดเป็นพวกหัตถการยกหน้าค่ะ ก็จะแบ่งออกเป็นได้หลายหมวดหมู่เลยนะคะ หมวดหมู่แรกขอเป็นเรื่องงานผิวก่อน ก็จะเป็นกลุ่มพวก Biostimulator ค่ะ ที่จะมีฤทธิ์ในการช่วยการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนค่ะ แล้วก็หมวดหมู่ที่สองเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มเครื่องยกกระชับ เครื่องยกกระชับเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็นหลายแบบด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวก Micro Focus Ultrasound หรือว่าจะเป็นพวกกลุ่ม Radio Frequency หรือว่า อาร์ เอฟ นั่นเองค่ะ ค่ะ ฟิลเลอร์นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ทำจากตัว Hyaluronic Acid ค่ะ ซึ่งตัว Hya เนี่ยมันจะเป็นสารที่สามารถไปเติมเต็มได้ หลักๆค่ะ ฟิลเลอร์เราจะเอามาเน้นยกในกลุ่มที่เป็นชั้นลึกสุดเลยค่ะ ก็คือเป็นชั้นกระดูกนั่นเองค่ะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเวลาคนอายุเพิ่มขึ้นนะคะ กระดูกก็จะมีการทรุดลงค่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราฉีดฟิลเลอร์เข้าไปเติมเต็มชั้นลึกค่ะ ก็จะทำให้หน้าของเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนสมัยเด็กๆค่ะ ก็คือไปเสริมตรงชั้นกระดูกเลย
แล้วความพิเศษของการฉีดฟิลเลอร์ก็คือเขาบอกว่าทำแล้วยกเลยนี่จริงไหมครับคุณหมอ
ค่ะ ถ้าเกิดเป็นตัวฟิลเลอร์เนี่ยทำปุ๊บก็คือเห็นผลปั๊บทันทีเลยค่ะ เพราะว่าเราเติมเข้าไปเลย ตัวไฮยามันก็จะเข้าไปอยู่ในตรงบริเวณที่เราฉีดเข้าไปเลยค่ะ
เครื่องยกกระชับอันนี้ก็คือดีแล้วก็ทำงานยังไงบ้างคะทำไมทำแล้วถึงเราถึงยกกระชับครับคุณหมอ
จริงๆแล้วเครื่องยกกระชับเนี่ยจะจัดอยู่ในหมวดหมู่พวก Energy Based Device ค่ะ ก็คือจะเป็นพวกกลุ่มที่เป็นให้พลังงานค่ะ โดยตัวเครื่องยกกระชับหลักๆปัจจุบันที่ฮิตๆกันนะคะ ก็จะมีกลุ่มพวกตัว Focused Ultrasound ค่ะ ก็จะเป็นพวก Hifu Ulthera หรือว่าพวก Ultraformer ที่เราเคยได้ยินกันนะคะ ตัวหนึ่งค่ะก็จะเป็นพวกกลุ่ม Radio Frequency ค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มพวก Thermage อะไรเงี้ย นอกจากนี้ก็จะมีเป็นกลุ่มอื่นด้วยค่ะ แต่ก็คือหลักๆที่เราใช้กันในหัตถการความงามก็จะเป็น สอง กลุ่มนี้ค่ะ
แล้วผลลัพธ์หลังการทำเครื่องยกกระชับครับคุณหมอจะเป็นประมาณไหนบ้างครับคุณหมอ
ส่วนใหญ่ผลลัพธ์ของเครื่องยกกระชับค่ะ มันจะไม่ได้เห็นผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในทันทีเหมือนพวกกลุ่มฉีดพวกฟิลเลอร์ค่ะ ตัวเครื่องยกกระชับเนี่ยมันจะต้องอาศัยเวลาที่ให้ร่างกายเราอะค่ะ สร้างคอลลาเจนขึ้นมา โดยปกติเวลาทำเครื่องยกกระชับแล้วผลลัพธ์จะเริ่มเห็นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนแรกค่ะหลังทำ แล้วก็หลังทำทันทีอะค่ะ อาจจะเห็นอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ทันทีที่เห็นนะคะ มันเกิดจากการที่เวลาเรายิงพลังงานลงไปแล้วผิวหนังบริเวณนั้นนะคะ มันเกิดการหดตัวทำให้เราดูเหมือนน่าจะดูยกขึ้นทันทีอะไรประมาณนี้ค่ะ
เครื่องยกกระชับครับคุณหมอเหมาะกับคนที่มีปัญหาแบบไหนคะคุณหมอ
จริงๆแล้วเครื่องยกกระชับอะค่ะ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย ถ้าเกิดคนที่เริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วค่ะ ก็สามารถทำได้เลยค่ะ เพราะว่าการทำเครื่องยกกระชับเนี่ยข้อดีของเขามันจะสามารถช่วย maintain ให้ผิวของเราเนี่ยมีคุณภาพดีได้กว่าคนอื่นในวัยเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นยิ่งเริ่มเร็วยิ่งดีค่ะ ก็จะมีต้นทุนดีกว่าคนอื่นค่ะ
แล้วเครื่องยกกระชับครับคุณหมอสามารถยกตรงไหนได้บ้างครับ
ถ้าเครื่องยกกระชับหลักๆนะคะ เป็นกลุ่มพวก High Intensity Focus Ultrasound ค่ะ พวกเนี้ยจะเน้นไป target ตรงบริเวณชั้น สแมส ชั้น สแมส เนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นบริเวณชั้นที่มีกล้ามเนื้อ พวกผังผืดที่ยึดพยุงใบหน้าเราไว้ค่ะ พอไปโฟกัสเนี่ยชั้นเนี้ยมันจะอยู่ค่อนข้างลึกค่ะ ก็จะทำให้ใบหน้าชั้นลึกๆของเราอ่ะมันดูยกขึ้นค่ะ นอกจากนี้กลุ่มเนี้ยมันสามารถมีหัวตื้นที่สามารถยิงบริเวณชั้นผิวได้ด้วย ก็จะไป target ตรงชั้น dermis หรือว่าหนังแท้ค่ะ ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยยกให้ผิวของเราชั้นตื้นๆเนี่ยดูกระชับขึ้นได้ค่ะ ถัดมาถ้าเกิดเป็นกลุ่มพวก radio frequency ค่ะ ตัวนี้มันจะไปกระตุ้นตรงชั้นบริเวณไขมันกับชั้นผิวค่ะ ก็จะทำให้บริเวณชั้นไขมันชั้นผิวดูกระชับขึ้นดูแน่นขึ้น แล้วก็บริเวณไขมันอาจจะดูลดลงค่ะ
ค่ะคุณหมอหลายๆคนที่ยังไม่เข้าใจว่าฟิลเลอร์ทำไมถึงสามารถยกหน้าได้ยิ่งเติมมันก็จะไม่ยิ่งใหญ่หรือว่ายิ่งเติมตรงที่ loss เนี่ยมันก็จะไม่ดูยิ่งฟูขึ้นเหรอคะคุณหมอ
จริงๆแล้วฟิลเลอร์ค่ะ ถ้าเราเติมในปริมาณที่เหมาะสมเนี่ย มันจะไม่ทำให้หน้าดูล้นเกินไปค่ะ แล้วก็อีกอย่างก็คือการเติมชั้นที่ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดเราเติมชั้นตื้นเกินเหมือนเอาฟิลเลอร์มาถมเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ใบหน้าดูใหญ่ได้ แต่ถ้าเกิดจุดที่เราเติมค่ะ อยู่ชั้นลึกหรือว่าเติมได้ถูกจุดอะค่ะ ก็จะทำให้ใบหน้าเราไม่ได้ดูใหญ่ดูล้นจนเกินไปค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยก็คือปริมาณฟิลเลอร์ที่ใช้ควรจะมีความเหมาะสม
อืม
อย่างที่สองก็คือชั้นที่ฉีดก็ควรจะอยู่ในชั้นที่เหมาะสมและถูกต้องค่ะ
และหัตถการฟิลเลอร์ค่ะคุณหมอสามารถยกตรงไหนได้บ้างหรือว่าคนนิยมทำกันตรงไหนคะคุณหมอ
เริ่มต้นได้ตั้งแต่ตรงบริเวณขมับเลยค่ะ ลงมาจนถึงบริเวณ mid face ก็คือตรงบริเวณหน้าแก้ม ไปจนถึงโหนกแก้ม แล้วก็บริเวณแก้มตอบค่ะ ประมาณนี้เป็นหลักๆที่เอาไว้ใช้ในการยกหน้าค่ะ
ค่ะคุณหมอไปที่หัตถการถัดไปก็คือ Biostimulator ค่ะคุณหมอ Biostimulator คือทำงานยังไงคะทำไมถึงสามารถยกหน้าเราได้
ตัว Biostimulator เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเทรนด์ใหม่เลยค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเพิ่งมาได้ไม่กี่ปีนี้เองค่ะ Biostimulator ที่มันไป stimulate เนี่ยก็คือหลักๆจะเป็นตัวคอลลาเจน ก็จะไปทำให้เซลล์ที่มีหน้าที่ในการสร้างคอลลาเจนภายใต้ผิวเราอะค่ะ สร้างคอลลาเจนขึ้นมา โดยปกติถ้าเราอายุเพิ่มขึ้นอะร่างกายเรามันจะมีความเสื่อมทำให้คอลลาเจนของเราอะที่สร้างออกมาปริมาณลดลงและอาจจะไม่ได้คุณภาพ การที่เราฉีด Biostimulator เข้าไปอะค่ะ ก็จะทำให้คอลลาเจนบริเวณนั้นนะคะมันมีความหนาแน่นมากขึ้น มีการสร้างได้มีคุณภาพปริมาณเพิ่มขึ้นค่ะ ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนสมัยเด็กที่มีคอลลาเจนแน่นๆค่ะ
แล้วตัว bio อะค่ะคุณหมอสามารถเอามายกกระชับตรงไหนได้บ้างหรือว่าเรานิยมทำตรงไหนได้บ้างคะคุณหมอ
ค่ะ ถ้าเป็นกลุ่มพวกตัว Biostimulator ถ้าเป็นพวกตัว Sculptra นะคะ หรือว่า พี แอล แอล เอ ค่ะ ตัวนี้จะเอามาเน้นยกบริเวณกรอบหน้าค่ะ ก็คือจะไล่ตั้งแต่แนวขมับลงมาจนถึงตรงบริเวณโหนกแก้มลงมาแก้มตอบ แล้วก็จนถึงจอลายได้เลยค่ะ การที่ฉีดตรงบริเวณนี้มันจะช่วยทำให้ใบหน้าของเราอะค่ะ มันมีการลิฟต์ขึ้นตามแนวเวกเตอร์ที่ฉีดค่ะ กลุ่มที่สองก็จะเป็นพวกแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์ตัวนี้ก็จะเอามาฉีดคล้ายๆกันเหมือนกันค่ะ หลักๆก็จะส่วนใหญ่จะอยู่บริเวณกรอบหน้าด้านนอกของใบหน้าค่ะ ก็จะช่วยในการลิฟต์ได้ค่อนข้างดีค่ะ
หัตถการร้อยไหมนี่คือทำงานยังไงคะทำไมถึงสามารถยกหน้าเราได้คะคุณหมอ
หัตถการร้อยไหมเนี่ยค่ะ ก็คือการที่เราเอาไหมร้อยเข้าไป ส่วนใหญ่ก็จะร้อยอยู่ในชั้นบริเวณไขมันชั้นตื้นค่ะ ใต้ผิว พอไหมที่ร้อยเข้าไปแล้วค่ะ โดยส่วนใหญ่มันจะมีเงี่ยงออกมาค่ะ ซึ่งตัวเงี่ยงเนี้ยมันจะช่วยยึดเกาะผิวตรงนั้นไว้ค่ะ แล้วเวลาเราดึงไหมขึ้นมาเนี่ย มันก็จะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูยกขึ้นทันทีเลยหลังร้อย แล้วก็เวลาผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ ตรงบริเวณที่ไหมที่มันเข้าไปอะค่ะ ก็จะมีการกระตุ้นให้ผิวหนังของเราเนี่ยมันมีการสร้างคอลลาเจนขึ้นมา ผิวตรงบริเวณนั้นก็จะมีการลิฟต์ขึ้น firm ขึ้น ทำให้หน้าดูยกขึ้นค่ะ
แล้วเราสามารถร้อยไหมตรงไหนหรือว่ายกกระชับด้วยการร้อยไหมตรงไหนได้บ้างคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่เอ่อร้อยไหมเนี่ยก็สามารถแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นพวกร่องแก้ม หรือว่าตรงบริเวณร่องน้ำหมากได้ค่ะ รวมทั้งปัจจุบันเนี่ยมีการร้อยไหมเพื่อยกบริเวณตรงคิ้วทำให้ตาดูแบบเฉี่ยวขึ้นดูยกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีได้หลายบริเวณเลยค่ะ
อืม หัตถการสุดท้ายครับคุณหมอก็คือโบท็อกซ์โบท็อกซ์นี่คือทำงานยังไงแล้วก็สามารถเอามาลิฟต์ได้ด้วยเหรอครับคุณหมอ
ค่ะ ตัวโบท็อกเนี่ยหลายคนเข้าใจผิดว่ามันเป็นกลุ่มที่อยู่ในหมวดหมู่ยกกระชับ จริงๆแล้วค่ะโบท็อกเนี่ยฤทธิ์ของมันจริงๆอ่ะเราเอามาใช้ในการลดริ้วรอยค่ะ ก็คือยับยั้งการทำงานของกล้ามเนื้อ
อืม
โดยหลักๆอะค่ะก็จะเน้นแก้พวกบริเวณรอยบริเวณหน้าผากหว่างคิ้วหางตาหรือว่ารอยตีนกาอะไรพวกเนี้ยค่ะ แต่ทีเนี้ยเขาค้นพบว่าเวลาเราฉีดโบท็อกไปอะมันจะทำให้ผิวบริเวณนั้นมีความแบบกระชับขึ้น มีการแบบหดตัวของตัวเซลล์ที่ใช้ในการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวอะค่ะหรือว่าเซลล์ไฟโบบลาสต์เขาก็เลยเอามาใช้ในการลิฟต์หน้ากัน
อืม
แต่ทางเนี้ยผลลัพธ์มันอาจจะอยู่ไม่ได้นานเท่ากับการใช้เครื่องหรือว่าการฉีดตัว biostimulator โดยตรงค่ะ
อ๋อที่เขาเรียกกันโบลิฟโบลิฟก็คืออันนี้ใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะคุณหมอที่พูดมาคือมีหลายอย่างมากที่สามารถยกกระชับได้ให้คุณหมอจัดอันดับให้หน่อยเพราะว่าทุกตัวก็คือดีหมดเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามีจะอันดับให้คุณหมอความรู้สึกของหมอเฟิร์นอันดับห้าให้เป็นอันดับห้าเป็นอะไรครับคุณหมอ
เอาในแง่เรื่องการยกกระชับนะคะ ให้เป็นตัวโบท็อกค่ะ เพราะว่าตัวฤทธิ์การยกกระชับจริงๆเนี่ยไม่ค่อยเด่นค่ะตัวโบท็อกอันดับสี่หมอขอเป็นร้อยไหมแล้วกันค่ะ จริงแล้วร้อยไหมเนี่ยเอฟเฟกต์มันค่อนข้างชัด แต่ทีเนี้ยในระยะยาวหรือว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆอะค่ะ มันอาจจะไม่ได้เห็น result ได้ถาวรขนาดเทียบกับกลุ่มอื่นค่ะ แล้วก็เป็นหัตถการที่หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเปิดใจในการทำ
อืม
เพราะว่าหลายๆคนได้ยินคำว่าร้อยไหมก็จะคิดว่ามันเจ็บ
แต่ร้อยไหมปัจจุบันก็คือไม่น่ากลัวหรือไม่อันตรายเหมือนสมัยก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ถ้าเทียบกับสมัยก่อนการร้อยไหมเนี่ยมีความเจ็บน้อยลงเยอะ แล้วเราก็มีเทคนิคที่ค่อนข้างทำให้คนไข้ลดเจ็บได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ
มาที่ top three ครับคุณหมออันดับสามคุณหมอให้อะไรคะ
ให้เป็นตัวฟิลเลอร์แล้วกันค่ะ จริงแล้วเลือกค่อนข้างยาก
คุณหมอ
เพราะ สาม กลุ่มเนี้ย เอาจริงๆ คือมันขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละคนด้วยค่ะ ที่หมอให้เป็นอันดับ สาม เพราะว่าปัจจุบันมันมีตัวใหม่เข้ามาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคิดว่าตัวฟิลเลอร์เนี่ย ถ้าเกิดเราทำเป็นอันดับ สาม หลังจากการทำอันดับ หนึ่ง อันดับ สอง แล้วอะ มันจะช่วยลดปริมาณ ซีซี ที่ฉีดลงได้ค่ะ เพราะบางทีอะเราแก้ด้วยตัว
อืม
สอง ตัวแรกอะค่ะ บางทีเราอาจจะไม่ได้ต้องการฉีดฟิลเลอร์เยอะขนาดนั้นค่ะ ก็จะช่วยลดปริมาณทำให้หน้าไม่ได้ดูล้นเกินไปค่ะ อันดับ สอง ให้เป็นตัวเครื่องยกกระชับละกันค่ะ
ว้ายทำไมครับคุณหมออุ้ยเซอร์ไพรส์มาก
ในเครื่องยกกระชับอะหมอมีความคิดว่ามันขึ้นอยู่กับร่างกายของแต่ละคนด้วย ถ้าเกิดเรามีต้นทุนที่ดีแบบเซลล์เรามันสร้างคอลลาเจนได้ดีอะผลลัพธ์มันจะเห็นค่อนข้างชัด ทีเนี้ยการที่เราแบบทำตัว biostimulator ก่อนอะมันเป็นเหมือนการไปกระตุ้นให้เซลล์ที่มันสร้างคอลลาเจนทำงานแบบดีขึ้นมีต้นทุนคอลลาเจนดีขึ้น
อืม
พอเราไปทำอันดับ สอง อันดับ สาม อะไรอย่างเงี้ย อันดับ สี่ อันดับ ห้า ผลลัพธ์มันก็ชัดเจนมากขึ้น เพราะฉะนั้นแนะนำว่าเริ่มต้นที่ตัว
อืม
biostimulator ก่อนค่ะ
แล้วทำไมคุณหมอถึงให้ Biostimulator เป็นที่หนึ่งครับคุณหมอ
เพราะว่าตัว biostimulator เนี่ยค่ะ มันจะไปทำให้โครงสร้างของผิวเราอ่ะมีคุณภาพที่ดีขึ้น เหมือนเวลาเราอายุเยอะขึ้นนะคะ การทำหัตถการถ้าเทียบกับคนที่เด็กๆอะค่ะ ผลลัพธ์มันก็ไม่เท่ากัน คนที่อายุเยอะผลลัพธ์อาจจะเห็นน้อยกว่าการที่คนอายุน้อยมาทำค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราฉีด
อืม
biostimulator เข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ผิวของเราอะมีคุณภาพเหมือนตอนสมัยเราเด็กๆ เพราะฉะนั้นการทำหัตถการอย่างอื่นมันก็จะมีความง่ายขึ้น และอาจจะไม่ได้ต้องการทำเยอะขนาดนั้น
แต่ปัจจุบันก็คือ bio คือคนก็นิยมมากใช่ไหมครับคุณหมอ
ใช่ค่ะนิยมมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่หมอคิดว่ามันตอบโจทย์กับทุกๆวัยเลยค่ะ นอกจากนี้มีความอยู่ได้ค่อนข้างนาน ถ้าเทียบกับ ตัวอื่นกลุ่มอื่นค่ะ จริงๆแล้วทั้งหมดเนี่ยทุกหัตถการอ่ะมันดีหมดเลย สามารถช่วยในเรื่องความหย่อนคล้อยได้ค่ะ แต่ทางเนี้ยก็คือขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละบุคคลด้วย เพราะว่าบางคนอาจจะต้องการแค่บางกลุ่ม ไม่ได้ต้องการแบบทั้งหมด ห้า อย่าง แนะนำว่าอาจจะเข้ามาปรึกษาให้แพทย์เป็นคนพิจารณาค่ะ เพราะทั้งหมดเนี้ยขึ้นกับดุลยพินิจของแพทย์แต่ละคนนะคะ
อืม
อันเนี้ยจะเป็นการ ranking สำหรับของหมอเองค่ะ แต่ละแพทย์แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกัน
และหัตถการยกหน้าที่แบบทำแล้วเป็นถาวรอะไรเงี้ยครับคุณหมอมีไหมคะ
จริงๆแล้วการยกหน้าที่ถาวรแบบไปตลอดชีวิตอะไม่มีอยู่จริง ถึงแม้จะเป็นการผ่าตัดอะค่ะ พออายุเราเพิ่มขึ้นมันก็จะมีโอกาสกลับมาคล้อยได้ใหม่ค่ะ ก็ขอฝากวงการยกหน้าไว้กับทุกคนนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เบสิกจริงๆที่ทุกคนเนี่ยควรจะเริ่มตั้งแต่วัยที่มันเริ่มมีความหย่อนคล้อยแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเริ่มได้เร็วอะค่ะ ปริมาณหัตถการที่ใช้อะอาจจะน้อยกว่า ถ้าเทียบกับคนที่กว่าจะมาเริ่มตอนที่อายุเยอะๆแล้วมีความหย่อนคล้อยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีทำไปผลลัพธ์ก็อาจจะไม่เท่ากัน
อืม
เพราะฉะนั้นอยากให้เปิดใจทำตั้งแต่วัย สามสิบ ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถเข้ามาทำได้หรือแม้กระทั่งบางคนสมัยนี้ ยี่สิบ กว่าๆก็เริ่มมาทำกันแล้วค่ะ
คือยกหน้าไม่ใช่หัตถการคนแก่ใช่ไหมครับคุณหมอ
ไม่ใช่หัตถการคนแก่เลยค่ะ ก็คือปกติเนี่ยคอลลาเจนเรามันเสื่อมลงทุกปีค่ะ ยิ่งทำเร็วก็จะยิ่งทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันดีขึ้น แล้วก็อยู่อย่างถาวรมากขึ้นค่ะ
ออมบอกแล้วค่ะว่าตัวไหนดีตัวไหนเลิศหมอเคลมละหมอตอบจึ้งจริงเคลียร์ทุกประเด็นเคลียร์ทุกหัตถการจริงๆนะคะ
อืมอันไหนเลิศก็คือได้ไปต่อจริงๆ
ใช่ได้ไปต่อจริงๆ อย่างที่คุณหมอบอกนะคะ ว่าทุกตัวเนี่ยมันช่วยเรื่องยกกระชับหมด แต่ว่าจะเหมาะกับใครหรือว่าเหมาะกับปัญหาแบบไหนเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
คุณหมอบอกว่าทุกตัวดีหมดแต่แค่เลือกให้ตรงปัญหาเอาง่าย
ใช่ อย่างที่บอกนะคะ ก็คือทุกตัวดีหมด มีจุดดีแตกต่างกันนะคะ แต่ว่าก็อยู่ที่ว่าลูกค้าของเราเนี่ยมีปัญหาแบบไหน
ๆอืม
อ่าหรือว่าต้องการจะแก้อะไรนะคะ ก็เข้ามาปรึกษา consult คุณหมอฟรีก่อนได้ค่ะ
สองพันยี่สิบห้าใครไม่อยู่วงการยกก็เอาป่ะคุณอา
เอาสุดๆนะคะ จริงๆ ช่วงเนี้ยคือ Trend กำลังมาเลยเรื่องยกหน้านะคะ ก็คือทุกคนเนี่ยอยากจะแบบหน้าเด็กลงด้วย แล้วก็หน้าแบบดูยกดู
อืม
firm ขึ้นด้วย
สำคัญคุณหมอบอกว่าทำก่อนเด็กก่อนทำหลังแก่ก่อนค่ะ
ก็ถูกอยากทำก่อนนะคะ อยากสวยก่อนใครนะคะ ก็เริ่มทำได้เลย อย่างที่คุณหมอบอก
อืม
ยี่สิบ ต้นๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้ารู้สึกถึงปัญหาความหย่อนคล้อย หรือว่าตัวเองเริ่มรู้สึก panic อะมา consult คุณหมอก่อนได้อ่านะคะ
อืม
ใครที่แบบคิดว่าจะไปยกกระชับที่ไหนดีฝากกังนัมไว้ด้วยนะคะ ก็คือถ้าใครสนใจเนี่ยก็ add ไลน์ แอท GangnamClinic เข้ามา consult คุณหมอฟรีก่อนได้นะคะ มาถามเรื่องแบบราคงราคามาถามเรื่องหัตถการเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ กับความรู้ดีๆ แบบนี้นะคะ คราวหน้าเราจะพาไปให้ความรู้อะไร หรือว่าคุณหมอจะให้ความรู้เรื่องไหนอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับช่อง GangnamClinic Thailand ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย